การเห็นทุกข์มากๆจะทำให้เราเบื่อหน่าย แล้วก็ปล่อยวางใจในสิ่งต่างๆที่หลงยึด ได้เร็วขึ้นแล้วก็มากขึ้น ทำให้พบความอิสระทางใจ แต่อาจจะเสียผลประโยชน์หรือว่าความสุขทางกายภายนอกไปบ้าง ในทางธรรมนั้นบุคคลใดเห็นทุกข์มากบุคคลนั้นคือผู้โชคดีในแดนธรรม เพราะธรรมแท้ๆคืออริยสัจสี่นั้นขึ้นต้นด้วย คำว่าทุกข์ก่อน บุคคลใดเห็นทุกข์บุคคลนั้นเห็นธรรม พระพุทธองค์ทรงตรัสเอาไว้ และบุคคลใดเห็นธรรมบุคคลนั้นเห็นเราตถาคตเจ้า คือในทางจิตใจแล้วทางเส้นเนี้ยจะเริ่มต้นด้วยทุกข์ก่อน เพื่อจะได้เข้าสู่ความพ้นทุกข์ หากว่าเราไม่รู้ทุกข์ เราจะเบื่อทุกข์แล้วก็ออกจากทุกข์ได้ยังไง ทางเส้นนี้อย่าท้อถอยต้องอดทนให้มากๆต่อทุก